กิจกรรมสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการทำนาไม่ว่าจะเป็นการดำนาหรือการลงแขกทุกวันนี้หาดูยากมากขึ้นนะคะแต่นักข่าวพลเมืองมีบรรยากาศของทั้งสองกิจกรรมจากเครือข่ายลุ่มน้ำชีตอนล่างมาให้ชมกันค่ะติดตามจากนักข่าวพลเมืองกับคุณวิภาพรวัฒนวิทย์ค่ะ
เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมซ้ำซากจึงทำให้ปริมาณข้าวในแต่ละปีไม่เป็นไปตามที่ตั้งเป้าค่ะเครือข่ายลุ่มน้ำชีตอนล่างจังหวัดร้อยเอ็ดจึงจัดกิจกรรมโฮมแฮงดำนารวมที่อำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 5 แล้วมีน้องๆนิสิตนักศึกษาทั้งจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดและมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามรวมถึงเครือข่ายจากจังหวัดต่างๆมาลงแรงช่วยกันค่ะแม้ว่าจะเป็นกิจกรรมเล็กๆแต่ก็ทำให้เราเห็นพลังการรวมกลุ่มกันของพลเมืองติดตามเรื่องนี้กับนักข่าวพลเมืองคุณสันติศรีมันตะค่ะ
อันนั้นว่าเตะไปยังสี่ ตรงมาเขาได้สีออกสีออก นี่เสียเวลาเสียสีมาข้อกากหักขาดนี่สิ
มันเป็นกิจกรรมที่พี่น้องเฮ็ดต่อเนื่องกันมาอยู่แล้ว ครับผ่านพื้นที่ที่มันได้รับผลกระทบ ก็เลยคิดว่าตรงเฮ็ดนาร่วมเพื่อที่จะเอา ข้าว ให้กับผู้พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนั่นได้มาหยิบยืมจากกองกลางตรงนี้ได้
ผมอยู่บ้านบุงไหวตำบลสงเปือยคำเขื่อนแก้วยโสธรหมดแล้วครับ
ปาด จังไหนก็ได้มา เห็นนาอยู่พี่
โอ้พี่น้องสายน้ำซี่เดียวกันเนาะ เคยมีหัวอกเดียวกันก็คือเคยน้ำท่วมซ้ำซาก มาหลายปีเป็นเครือข่ายกันครับเป็นกิจกรรมที่เฮ็ดนำกันทุกปี
มื้อนี้ได้เฮ็ดหยังไปแน่แล้ว
ตัดก้าแล้วก็หาบก้าครับ
ตัดก้า
ครับ เฮ็ดตัวอย่างครับที่เฮ็ดได้ครับ
ก็ตามปกติครับลูกชาวนาก็ดำเพราะว่าน้องเขาก็เคยดำมาหลายคน อยู่น้ำพ่อน้ำแม่ก็ดำบางคนก็บ่เคย <laughs> ก็มาครั้งแรก ก็มีหม่องแกนแน่ขี้ดินแกนแน่ก็ อีโป้มือก็ สิ <laughs> ลอกนะครับแกน
ทำไมถึงอยากให้นักศึกษาลงมาสัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้าน
ก็ตามหลักการพัฒนาชุมชนแล้วนะคะ เราต้องปลูกฝังให้นิสิตรู้จักมีจิตอาสาแล้วก็ ช่วยเหลือชุมชนและสังคมค่ะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมให้นิสิตได้เรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนค่ะโดยเฉพาะสังคมชาวอีสานค่ะ
นอกจากจะได้มาเฮ็ดได้มาลองมาทำอีหลีนอกจากนั้นแล้วก็ยังได้มารู้วัตถุประสงค์ว่าเป็นหยังคือทำนะคะอย่างแรกที่แม่ๆเขาเจ้าเว้าให้ฟังก็คือว่าเป็นการที่ใส่ทุนทางวัฒนธรรมมาขับเคลื่อนก็คือเป็นการลงแขกอันนี้เขาเอิ้นว่าแขกนานะคะ
คือแบบชาวบ้านที่เขามารวมตัวกันในสิ่งมันมีเหตุมีผลนะครับแบบว่า ได้รับผลกระทบแต่ถ้าที่มาเฮ็ด ผู้ใดผู้หนึ่งเฮ็ดแบบ คนเดียวจังซี่ก็ มันก็บ่คุ้มแต่ก็เลยต้องมารวมตัวกันบัดนี้เราก็ได้รู้ได้เห็นว่าอ๋อที่จริงแล้วนี่ วิถีของชุมชนวิถีของชาวบ้านเนี่ยมันสิอยู่คนเดียวบ่ได้มันต้องรวมกลุ่มมันต้องอยู่เป็นหมู่คณะเป็นองค์กรมันถึงสิขับเคลื่อนชุมชนเราไปข้างหน้าได้จั่งซี้
เราจะเห็นว่างานวิชาการและก็สถาบันการศึกษานี่ ให้ความสำคัญกับ ปัญหาของท้องถิ่นนะครับ มาช่วยกันบูรณาการการแก้ไขปัญหาร่วมกันมาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ
ข้าวที่ได้จากแปลงนานี้ก็จะเป็นกองทุนส่วนกลางให้สมาชิกสามารถมาหยิบยืมไปใช้ในช่วงขาดแคลนค่ะ หรือว่าส่วนหนึ่งก็จะถูกนำไปขายเพื่อที่จะนำเงินกลับมาเป็นทุนในการจัดกิจกรรมร่วมกันของสมาชิก คุณผู้ชมสามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ตัวแบบนี้กับพื้นที่นักข่าวพลเมืองผ่าน facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ค่ะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ